สวัสดีครับ FC ครับวันนี้นะครับมาเช่านะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับ องค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับ พระดูง่ายดีนะ เปิดไว้ 35,000 นะครับผม เดี๋ยวผมลงใน YouTube นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0984430553 นะครับผม คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ